สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่เพ็ญมื้อนี้แม่เพ็ญสิมาสาธิตการตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะ บางคนลูกค้าบอกว่าหญ้าแม่เพ็ญแห้งแม่ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เนี่ย อันนี้มันแห้งมาแต่ต้นเนี่ยค่ะ พี่น้องเห็นบ่นี่ เวลาเฮาสิตัดพันธุ์แม่ค่ะนี่ มันสิแห้งมาแต่ต้น มันบ่แม่นว่ามันแห้งตอนแม่เพ็ญส่งแม่ค่ะ บาดนี้เวลาแม่เพ็ญตัดแม่เพ็ญสิบ่ซอออกแม่ค่ะ แม่เพ็ญจะตัดเอาแต่ตัวมัน ตัวมันสิไอ เห็นบ่ค่ะ ถ้าถ้าตัวมันสนิทนี่แม่เพ็ญจะบ่แกะออกนี่ เห็นบ่ค่ะ จะซีดแบบนี้ เห็นบ่คะไง นี่เฮ็ดออกจังซี่แม่พี่ค่ะ บาดนี้ ก็แม่เพ็ญสิเฮ็ดแบบนี้เพราะหยังหูบ่พี่น้องคือบ่ว่าเฮาตัดปุ๊บ ไอ้เปลือกเปลือกหญ้าตัวนี้นะเวลามันไอ้เข้าถุงพลาสติกมันจะชุ่มชื้นไหมค่ะ มันสิซอยซอยเฮ็ดให้ท่อนพันธุ์ของเฮานี่บ่แห้ง เวลาเฮาหดน้ำหดหยังมันจะดูดซับน้ำแล้วก็จุดูดซับอันที่เหงื่อที่มันซึมออกมาไหมค่ะ เวลาใส่ถุงแล้ว อันนี้แม่เพ็ญ อยากมาอธิบายให้พี่น้องฟังเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญตัดเป็นชิ้นก่อนเด้อค่ะเด้อบ่แม่นบ่แม่นมันแห้งตอนแม่เพ็ญส่งเด้อค่ะ มันสิแห้งแต่ตอนอยู่ต้นเลยแม่พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เนี่ยแม่เพ็ญจะอธิบายพี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ มันสิแห้งอยู่ต้นเลยบางบางคนลูกค้าทักมาว่าหญ้าแม่เพ็ญแห้งโพด ที่จริงมันบ่ได้แห้งค่ะ มันเป็นแห้งมาตั้งแต่ก่อนแม่เพ็ญตัด แม่เพ็ญก็เลยอยากมาอธิบายลูกค้าฟังว่าแม่เพ็ญบ่แกะออกเพื่อหยังเพื่อให้มันดูดซับแม่ค่ะ เวลามันออกเหงื่อเฮาใส่ถุงพลาสติกมันคอค่ะ ใส่ถุงพลาสติกปุ๊บมันจะออกเหงื่อแล้วก็สิเฮ็ดให้ท่อนพันธุ์เฮาชุ่มชื้นตลอดเวลาแม่ค่ะ ส่งให้ลูกค้าซั่วฮอดลูกค้าบางนอมันก็จะแตกนอแล้ว เนี่ยค่ะมื้อนี้คลิปนี้แม่เพ็ญขอฝากไว้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสนใจก็ยังมีแบ่งปันอยู่เด้อค่ะ เด้อนรกจักรพรรดิแล้วก็ท้ายเขื่อนยังมีคือเก่าค่ะ ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาได้ค่ะ มื้อนี้มีออเดอร์เข้าอยู่ประมาณ แปดพันเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าแม่เพ็ญก็เลยมาตัดแล้วก็อธิบายลูกค้าฟังว่าท่อนพันธุ์ของเฮานี่ เป็นหยังเป็นหยังมันคือไอ้มีไอ้ เขาเอิ้นหยังล่ะ เปลือกไหมค่ะเนาะมีเปลือกหุ้มห่อแบบนี้ถ้ามันล้ำสนิทนี่เห็นบ่ค่ะนี่เดี๋ยวแม่เพ็ญให้เบิ่งอีกรอบเนาะถ้าล้ำสนิทแม่เพ็ญสิตัดออกแค่นี้ไหมค่ะ เห็นบ่มันสิติดติดอยู่กับลำเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ อันนี้คือมันแห้งมาจากต้นแล้วเด้อค่ะบ่แม่นแห้งตอนส่งไปลูกค้าเด้อค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะ แล้วเราก็จะมาตัด ตัดเป็นชิ้นเนาะค่ะเนาะ สองตา อันนี้คืออยากให้พี่น้องเข้าใจว่า มันเป็นอย่างมันคือแห้งเปลือกข้างนอก เพราะมันสิแห้งเพราะว่าแม่เพ็ญบ่ได้ตัดออกมันแห้งตั้งแต่อยู่ต้นแล้วค่ะบ่แม่นว่าแห้งแต่ตอนส่งไปให้ลูกค้าเด้ค่ะจังไดแม่เพ็ญก็ฝากไว้ในเด้อค่ะมื้อนี้เด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาได้ทักได้ค่ะยังมีแบ่งปันคือเก่าค่ะตอนนี้ มื้อนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เพิ่นให้ค่าน้ำมันมาเอาอยู่
ให้ประมาณ ประมาณสามสี่ร้อยท่อนนี่แหละ
เพราะว่าเฮาฟังหญ้าตอนนั้นฟังหญ้าไปนั่งแม่ฟังของเป็นตุลา เอาแนวมันไป
ไม่มัน
มันมันเอาสามร้อยกว่าบาทนี่ พ่อสิว่าโอ๊ยบ่เอาดอกหญ้าหอดหาพันมันขาย
เป็นต้นนะเป็นต้นไปพร้อม
เอามานะโจ เออ เมื่อวานร้านน้องก็กินน้ำใหม่กูไว้หน้ากูละ เออ ร้านเฉย เออ
อันโตสีใส่เสื้อไว้ล่ะค่ะเป็นท้ายเขื่อน ใส่เสื้อสีแดง สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่เพ็ญอัปเดตหญ้าท้ายเขื่อนนะลูกเข้าจักหน่อยเนาะค่ะเนาะคุณลูกค้าซื้อหยังก่อค่ะ
ชื่อตาดี
จ้าอยู่บ้านไหนค่ะ
บ้านโคกลอย
จ้าตำบลอำเภอเด้ค่ะ
อำเภอประโคนชัย
จ้า
จังหวัดบุรีรัมย์
โอ้คุณพ่อคุณแม่เพิ่นมาอุดหนุนพันหญ้าแม่เพ็ญเนาะค่ะเนาะมาจากบุรีรัมย์พุ่นเด้ค่ะมื้อ
ค่ะ
อยากล่ำแล้ว
นี้โอ้ดีใจหลาย
เออแม่วันนี่ก็พอดีนี่นะ
จังใด แม่เพ็ญก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาอุดหนุนฮอดหัวฮอดสวนเนาะค่ะเนาะจังไหนแม่เพ็ญก็ฝากไว้จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาถามได้แท็กได้เด้อค่ะเด้อ แม่เพ็ญขอบคุณคุณลูกค้าหลายๆค่ะมื้อนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ